พนักงานร้านวันเจริญหลังคาเหล็กต้องยึดถือคุณธรรมเป็นหลักและนำไปปฏิบัติใช้อย่างเหมาะสม สวัสดีครับ หากกล่าวถึงยอดกุนซือในสามก๊กนั่นละก็ หลายคนน่าจะต้องนึกถึงชื่อของขงเบ้งใช่ไหมครับ ขงเบ้งหรือจูกัดเหลียง เรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งปัญญา เป็นนักการเมืองและนักการทหารลือชื่อของจีน สมัยสามก๊ก เมื่อประมาณ 1,700 กว่าปีก่อนครับ และตัวของขงเบ้งครับได้เขียนตำราขึ้นมาหนึ่งเล่ม ซึ่งตำราเล่มนั้นชื่อว่าเจี้ยงหยวน ซึ่งตำราเล่มนี้ครับเป็นตำราพิชัยสงคราม กล่าวถึงปัญหาของการอบรมบ่มเพาะขุนพลผู้บังคับบัญชาทหารระดับต่างๆโดยสืบทอดและพัฒนาความคิดการทหารของจีน ตั้งแต่สมัยของราชวงศ์ฉิน เรียกกันว่าตำราเล่มนี้เป็นเพชรน้ำหนึ่งในบรรดาตำรับตำราและบทนิพนธ์ของขงเบ้งเชียวละครับ และตำราพิชัยสงครามเจี้ยงหยวนเล่มนี้ครับ ว่าด้วยหลักแห่งความเป็นขุนพลโดยเฉพาะแยกบรรยายเป็น 50 บท ซึ่งตำราเล่มนี้ครับเหมาะสำหรับคนที่อยากเรียนรู้เรื่องการบริหารการจัดการคน และการเลือกใช้คนเป็นอย่างมากครับผม เอาละครับ หลังจากที่กล่าวถึงหนังสือเล่มนี้มาพอสังเขปแล้ว เรามาฟังสุดยอดความคิดของขงเบ้ง ผ่านตำราเจี้ยงหยวนเล่มนี้กันแน่เลยครับ บทที่ 1 กลยุทธ์ กลยุทธ์ในการใช้การทหาร คือความเป็นความตายของสามทัพ คือความเกรียงไกรแห่งจอมทัพขุนพลผู้ใดรู้จักใช้กลยุทธ์และกุมเชิงแห่งการศึกไว้ได้ กองทัพใต้บังคับบัญชาของขุนพลผู้นั้น ย่อมสามารถจะตะลุยไปทั่วทะเลทั้งสี่ประดุจพยัคฆ์ติดปีก ไม่ว่าจะเผชิญกับเหตุการณ์ใด ๆ ก็สามารถจัดการตามสภาพได้อย่างเหมาะสม ขุนพลผู้ใดมิรู้จักใช้กลยุทธ์และกุมไว้ซึ่งเชิงแห่งการศึกกองทัพใต้บังคับบัญชาของขุนพล ผู้นั้นย่อมจะกลายเป็นปลาแลมังกร ที่ถูกตัดขาดจากแม่น้ำลำห้วย กองทัพเช่นนี้จะแหวกว่ายในทะเลและโต้คลื่นกลางสมุทรได้หรือ คำว่าสามทัพในที่นี้ครับหมายถึงกองทัพทั่วประเทศหรือทั่วนครรัฐในสมัยราชวงศ์โจวครับโอรสแห่งสวรรค์หรือพระมหากษัตริย์มีทหารใน6ทัพ จากผู้ครองนครมีทหารใน3ทัพ ทัพหนึ่งมีจำนวนทหารได้ 12,500 คน คำว่าทะเลทั้งสี่ที่ขงเบ้งกล่าวถึงในที่นี้หมายถึงทั่วประเทศครับ เพราะสมัยโบราณจีนเข้าใจว่าประเทศของตนนั้นมีทะเลล้อมรอบอยู่ทั่วทั้งสี่ทิศ เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปครับว่าขงเบ้งเป็นนักการเมืองและนักการทหารที่สันทัดในการใช้กลยุทธ์อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในด้านการใช้คน เจ้าอี้นักประวัติศาสตร์สมัยราชวงศ์ชิงได้กล่าวไว้ในบันทึกจากพงศาวดาร22 ภาคว่า สมัยสามก๊ก การใช้คนของหัวหน้าแห่งแคว้นทั้งสามนั้นแตกต่างกัน โจโฉใช้คนโดยอาศัยกุศโลบาย เล่าปี่ใช้คนจากอุปนิสัยใจคอ ส่วนพี่น้องซุนกวนนั้นใช้คนโดยอาศัยความรักชอบ มีแต่ขงเบ้งเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถประสานสามส่วนนี้เข้าด้วยกัน ขุนพลผู้ใดรู้จักใช้กลยุทธ์ รู้จักปกครองทหาร รู้จักใช้แผนยุทธศาสตร์ ยุทธวิธีอย่างถูกต้องเหมาะสม กองทัพใต้บังคับบัญชาของขุนพลผู้นั้นย่อมมีกำลังรบสูง เรียกได้ว่าได้เชี่ยวชาญในกลยุทธ์นั้น ต่อให้มีกำลังคนน้อยกว่า ถึงขนาดเรียกว่าใช้1 ตาม 10ก็ยังสามารถเอาชนะได้ แต่ถ้าการปกครองทหารและการบัญชาการศึกผิดพลาด กองทัพใต้บังคับบัญชาของขุนพลผู้นั้นก็จะพ่ายแพ้แก่ข้าศึก แม้กระทั่งมีกำลังรบที่มากกว่า10 ต่อ 1บทที่ 2 กำจัดห้าชั่ว กองทัพจะพ่ายแพ้ บ้านเมืองจะล่มจมเพราะมีห้าชั่ว ห้าชั่วนั้น 1 คือ ใส่ร้ายป้ายโทษผู้มีภูมิรู้ความสามารถที่จะสุจริต 2. คือเหลวแหลกเละเทะ ใช้ยานพาหนะ สวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ผิดระเบียบแบบแผน 3. คือปลุกผีร่ายมนต์เผยแพร่ไสยเวท 4. คือฟื้นฝอยหาตะเข็บ คอยจับผิดผู้อื่นเพื่อแก้แค้นส่วนตัว 5. คือฉวยโอกาสขบคิดกับข้าศึกศัตรู เหล่านี้ล้วนเป็นเล่ห์เหลี่ยมกลโกงไร้ศีลไร้สัตย์ของคนชั่วทั้งสิ้น กับคนเช่นนี้พึงปลีกตัวออกห่าง อย่าได้ให้ความใกล้ชิดสนิทสนมและไว้เนื้อเชื่อใจเป็นอันขาด บทว่าด้วยขจัดห้าชั่วนี้ครับ ขงเบ้งได้ชี้เน้นถึงคนชั่วห้าประเภท ที่นำภัยพิบัติมาสู่กองทัพและบ้านเมือง พร้อมกับเตือนให้ผู้นำทั้งหลายพึงออกห่างจากทรชนเหล่านี้คำว่าห้าชั่วในที่นี้พูดง่ายๆก็คือกังฉิน คนถ่อยที่เราพูดถึงบ่อยๆนั่นเองครับ จะประเทศก็ดี กองทัพก็ดี หรือแม้กระทั่งหน่วยงานหนึ่งก็ดี หากปล่อยให้กังฉินคนถ่อยเข้าคุมอำนาจมิช้ามินาน ความเสื่อมทรามก็จะเกิดขึ้น และจะหนักหน่วงเข้าทุกที จนหาความสงบสุขมิได้ เหตุดังนี้ ราษฎรทุกยุคทุกสมัย จึงจงเกลียดจงกังฉินคนถ่อย ก็หาได้สูญสิ้นไปไม่ ทั้งนี้นอกจากเพราะมูลเหตุทางสังคมแล้ว ปมสำคัญยิ่งเนื่องจากผู้นำของประเทศ ของกองทัพหรือของหน่วยงานหนึ่ง ให้ความสนิทสนมและไว้เนื้อเชื่อใจแก่กังฉินคนถ่อยเหล่านั้น การจะออกห่างจากทรชนคนถ่อยได้ก่อนอื่น ต้องรู้เสียก่อนครับว่าใครเป็นทรชนคนถ่อย และยิ่งถ้าตัวผู้นำเองไร้ศีลไร้สัตย์เป็นคนไม่ซื่อไม่ตรงก็ย่อมจะกลายเป็นคนตาบอด ไม่สามารถจะมองเห็นได้ว่า ใครผู้ใดเป็นทรชนคนถ่อย ใครผู้ใดเป็นสุจริตชนที่มีภูมิความรู้ความสามารถ ในสมัยสามก๊กเมื่อขงเบ้งสิ้นบุญไปแล้ว เกียงกุยผู้เป็นขุนนางที่จงรักภักดีต่อพระเจ้าเล่าเซียน แต่ตัวของพระเจ้าเล่าเสียนนั้นกลับไปเชื่อฟังอุยเอาขุนนางกันชิงผู้คดในข้องอในกระดูก จนเกียงอุยจำต้องอับไปหิตัวเองออกจากเมืองหลวง ไปทำไร่ทำนายังแดนไกล เพื่อหลบหนีภัยพิบัติอันจะเกิดขึ้นแก่ตน และในที่สุดแผ่นดินเสฉวนก็เสียแก่สมาอี้โดยสิ้นเชิง บทที่ 3 ยามรู้อุปนิสัย อันการยามรู้อุปนิสัยของคนนั้นเป็นสิ่งยากแท้ ดีกับชั่วย่อมต่างกัน ความในใจกับรูปภายนอกก็ใช่ว่าจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คนเรานั้นบางคนหน้าซื่อแต่ใจคด บางคนสุภาพแต่ใจทราม บางคนดูขยันขันแข็ง แต่ความจริงนั้นหน้าไหว้หลังหลอก ทว่าใจคนนั้นก็ยังอย่างได้อยู่ด้วยวิธี7ประการดังนี้ 1. ลองใจด้วยความผิดและความถูกเพื่ออย่างรู้คติธรรม 2. วิพากษ์ที่จนมุมเพื่อยังรู้ปฏิทาน 3. ซักไซ้ด้วยเรื่องกลอุบายเพื่อยังรู้สติปัญญา 4. แจ้งภัยพิบัติให้รู้ตัวเพื่อยังรู้ความกล้า 5. มอมเมาด้วยสุราเพื่อยังรู้นิสัยแท้ 6. ให้ราบยศปรากฏเบื้องหน้าเพื่อยังรู้ความสุจริต 7. ให้เสร็จงานตามกำหนดเพื่อยังรู้ความมีสัจจะ การรู้ใจคนเป็นเบื้องแรกของการใช้คนในการบังคับบัญชากองทัพ ถ้าแม้นเลือกคนที่ไม่เหมาะสมไปประจำตำแหน่งสำคัญ ผลที่เกิดอย่างน้อย ก็จะทำให้กองทัพต้องเสียไพร่พล บางทีอาจจะพังทลายทั้งกองทัพ อันจะนำความเสียหายมหันต์มาสู่ประเทศชาติ ฉะนั้นก่อนอื่นต้องรู้ใจคน และจึงจะต้องใช้ส่วนเด่นเลี่ยงส่วนด้อยของคนคนนั้น ดังนี้แล้วกองทัพก็จะอยู่ในสภาพที่เข้มแข็ง ยามศึกก็จะเอาชนะข้าศึกศัตรูได้ ขงเบ้งเองได้ใช้วิธีนี้ตลอดเวลา ขุนพล9ชนิด ขุนพลที่ดีนั้นมี9ชนิด ชนิดหนึ่ง รู้จักโน้มน้าวใจทหารด้วยคุณธรรม ปรับปรุงกองทัพด้วยระเบียบแบบแผน รู้ใจเมื่อทหารอดอยากและหนาวเหน็บ เห็นใจเมื่อทหารเหนื่อยยากลำบากกาย นี่คือขุนพลแห่งการุณยธรรม ชนิดหนึ่ง ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติการมิเคยละเลยในหน้าที่ ไม่เห็นแก่ลาภยศ ย่อมเสียสละเพื่อเกียรติศักดิ์ไม่ยอมอยู่รอดด้วยการถูกเหยียดหยาม นี่คือขุนพลแห่งธรรมะ ชนิดหนึ่ง ถึงจะสูงยศถาบรรดาศักดิ์ก็มิเคยหยิ่งยโส ถึงจะรบชนะเป็นเนืองนิตย์ก็มิโอ้อวดในความดีความชอบ ถึงจะพร้อมมวลด้วยคุณธรรมและคุณวุฒิก็เคารพยกย่องผู้มีความสามารถถึงจิตใจจะเข้มแข็ง แต่ก็สามารถทนต่อความอยุติธรรมที่ได้รับ นี่คือขุนพลแห่งจริยธรรม ชนิดหนึ่ง สันทัดในการใช้กลยุทธ์อันลึกซึ้งสุดจะคาดคิด และยืดหยุ่นได้ตามกาลเทศะที่เปลี่ยนแปลงไป สามารถแปรเปลี่ยนภยันตรายให้กลายเป็นความปลอดภัย สามารถแปรเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้เป็นชัยชนะ นี่คือขุนพลแห่งสติปัญญา ชนิดหนึ่ง รู้จักบำเหน็จรางวัลอย่างงามแก่ทหารที่กล้ารุกไล่โจมตีข้าศึกศัตรู รู้จักใช้อาญาอย่างหนักต่อทหารที่ถอยหนี ยามบำเหน็จรางวัลก็ทันการ ยามลงโทษทันก็ไม่จำแนกตระกูลสูงต่ำ นี่คือขุนพลแห่งความสัตย์ ชนิดหนึ่ง ปฏิบัติการรวดเร็วประหนึ่งม้าศึกห้าวหาญเป็นเยี่ยมในสามทัพ สันทัดในการรณรงค์ต่อสู้ด้วยอาวุธนานาชนิด เป็นกำลังรักษาเขตขัณฑสีมาที่แข็งแกร่ง นี่คือขุนพลแห่งทหารราบ ชนิดหนึ่ง ไม่กลัวภยันอันตราย วางศรบนม้าศึกดุจบิน ยามรุกอยู่หน้า ยามถอยอยู่หลังคอยคุ้มกัน นี่คือขุนพลแห่งทหารม้า ชนิดหนึ่ง นึกห้าวเหิมหาญชื่อก้องสามทัพ กล้าดูหมิ่นข้าศึกศัตรูที่เข้มแข็ง ยามทำศึกกล้าหาญชาญชัย ยามทำศึกย่อยก็มิประมาท นี่คือขุนพลแห่งความห้าวหาญ ชนิดหนึ่ง รู้จักนอบน้อมถ่อมตน ใจคอกว้างขวาง จิตใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญชาญชัย และพราวไปด้วยกลเม็ดเด็ดพลาย นี่คือยอดขุนพล บทที่ 5 ความสามารถ ความสามารถของขุนพลมีมากน้อยต่างกัน บ้างสามารถมองเห็นความผิดชอบชั่วดีภายในกองทัพ และมองเห็นพยันอันตรายที่จะเกิดขึ้น เป็นที่เคารพเชื่อถือของคนทั้งหลาย นี่คือหัวหน้าที่คุมพลใน10 คน บ้างตื่นเช้านอนดึก ขยันหมั่นเพียรไม่เคยว่างเว้น พูดจาระมัดระวังรอบคอบและแจ้งชัด นี่คือหัวหน้าที่คุมพลได้100 คน บ้างนิสัยซื่อตรงเปิดเผย ยามเผชิญเหตุการณ์ สามารถใช้หัวคิดอย่างรอบด้าน และเป็นผู้กล้าหาญชาญชัย นี่คือขุนพลที่คุมทัพได้1,000 คน บ้างรูปร่างสง่าผ่าเผย จิตใจกระตือรือร้นตลอดกาล เข้าใจสารทุกข์สุขดิบของไพร่พล เห็นใจความเหนื่อยยากของเขาทั้งหลาย นี่คือขุนพลที่คุมทัพได้10,000 คน บ้างรู้จักแนะนำหรือเลือกใช้คนที่พร้อมมูล ด้วยจริยธรรมและสติปัญญา สุขุมรอบคอบไม่ว่าเวลาใด ซื่อตรงและรักษาสัจจะวาจา โอบอ้อมอารีต่อคนทั้งหลาย สันทัดในการสะสางเหตุการณ์อันสับสน นี่คือขุนพลที่คุมทัพได้100,000 คน บ้างใช้เมตตาธรรมต่อผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา เป็นที่เคารพนับถือของแว่นแคว้นใกล้เคียง รอบรู้ดาราศาสตร์ ภูมิศาสตร์ รู้จักเข้าสังคม ถือทุกแห่งในพิภพนี้เป็นเสมือนบ้านตน นี่คือขุนพลของแผ่นดิน ในบทนี้ครับขงเบ้งได้แยกขุนพลออกเป็น6อันดับ ตามความสามารถของแต่ละคน ซึ่งที่จริงแล้วก็คือการวางมาตรฐานของการเลือกคนนั่นเองครับ เป็นที่ยอมรับกันว่าไม่ว่างานการใดๆก็ตาม จะสำเร็จผลหรือล้มเหลวล้วนขึ้นอยู่กับคนครับ การเลือกใช้คนตามคุณวุฒิของแต่ละคนนั้น ถือเป็นมาตรฐานที่สำคัญของการเลือกใช้คน ถ้าเราเลือกใช้คนที่มีสติปัญญาความสามารถในตำแหน่งต่ำๆย่อมเป็นการสิ้นเปลืองอย่างมาก และถ้าปล่อยให้คนไร้ความสามารถไต่เต้าขึ้นไปครองตำแหน่งสูงๆก็ย่อมจะนำความเสียหายมาสู่การงาน และ บทที่ 6 สันดานชั่ว ขุนพลทั้งหลายพึงขจัดสันดานชั่ว8อย่างอันได้แก่ ละโมบในลาภยศ และชื่อเสียงหนึ่ง อิจฉาในคุณธรรมและความสามารถของผู้อื่นหนึ่ง ชอบฟังคำสรรเสริญเยินยอปล่อยให้คนอื่นเป่าหูได้ง่ายๆหนึ่ง รู้เขาแต่ไม่รู้เราหนึ่งโลเลไม่กล้าตัดสินใจเมื่อเผชิญกับสถานการณ์หนึ่ง มักมากในสุราและนารีหนึ่งช่อฉนก้นโกงและกลัวตายหนึ่งหวานล่มปากแต่ตัวเองกลับไม่ตั้งอยู่ในระเบียบแบบแผนหนึ่ง เพราะกองทัพนั้นคือกลุ่มคนที่ติดอาวุธครับกองทัพเป็นเหมือนเสาค้ำของอำนาจรัฐ ตัวขงเบ้ง จะเน้นในด้านจริยธรรมมากกว่าปัญญา ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันย่อมเกี่ยวถึงภูมิหลังของแคว้นเสฉวนในสมัยนั้นด้วยครับ เนื่องจากเสฉวนในช่วงนั้นครับเสฉวนเปลี่ยนตัวผู้นำจากเป็นจากเล่าปี่กับเป็นเล่าเซียนตัวขงเบ้งนั้นเกรงว่าถ้าใช้บุคคลที่มีสติปัญญาความสามารถแต่ขาดจริยธรรมแล้วเมื่อตนเองตายไปขุนพลเหล่านั้นก็จะเอาใจออกห่างจากพระเจ้าเล่าเซียนครับดังนั้นขุนพลอย่างลีหงำ
เดิมทางข้าใน
เลียวลิบ
ต้องยึดถือคุณธรรมเป็นหลัก
และแพอิวจึงถูกขงเบ้งไล่ออกจากกองทัพเพราะคนหนึ่งนั้นมีเกล็ดในท้องคนหนึ่งเป็นบ่าวช่างยุ
และนำไปปฏิบัติใช้
และอีกคนหนึ่งมังอาจทูลเสนอพระเจ้าเล่าปี่ให้จับเล่าห่องโดยอ้างว่าเมื่อเปลี่ยนรัชกาลใหม่แล้วจะคุมไว้ไม่อยู่ ซึ่งผลจากการปฏิบัติตามหลักการที่ใช้คนของขงเบ้งนั้นปรากฏว่าเมื่ออาเตาหรือเล่าเซียนสืบราชสมบัติต่อจากพระเจ้าเล่าปี่แล้ว ก็ไม่มีขุนพลผู้ใดกระด้างกระเดื่องลุกขึ้นเข้ามาก่อการกบฏ แต่ถึงยังไงก็ตามครับการระมัดระวังจะเกินควรนั้นตั้งข้อเรียกร้องสูงเกินไปในด้านบุคลากร เพราะจะทำให้ขาดผู้นำที่มีสติปัญญาความสามารถไปครับ บทที่ 7 ศรัทธา อาวุธนั้นเป็นสิ่งร้ายกาจการคุมทหารจึงเป็นหน้าที่ที่เต็มไปด้วยอันตรายอาวุธถ้าแข็งเกินพอก็จะบินหน้าที่ที่แบกรับยิ่งหนักก็ยิ่งหมิ่นเหม่ต่ออันตรายขุนพลที่ดีเด่นจึงไม่ทำเขื่องอวดอำนาจยามที่โปรดปรานจะไม่กระหยิ่มยิ้มย่องยามเมื่อถูกบีบคั้นกลั่นแกล้งก็จะไม่หวาดหวั่นพลั่นพรึงยามเมื่อเห็นประโยชน์จะไม่ละโมบยามเมื่อเห็นหญิงงามจะไม่คิดอกุศลมีแต่ใจหนึ่งใจเดียวเท่านั้นคือพลีชีพเพื่อชาติ ในยามเกิดศึกสงครามนั้นเต็มไปด้วยอันตรายครับแต่มันเกี่ยวพันถึงความเป็นความตายของอาณาประชาราษฎร์เกี่ยวพันถึงความอยู่รอดหรือล่มจมของประเทศชาติดังนั้นจึงจะเป็นอย่างยิ่งครับที่ผู้คุมกองทัพต้องมียุทธธรรมประจำใจ อย่างซุนปินเองนักการทหารสมัยโบราณของจีนได้กล่าวไว้ว่าอันขุนพลนั้นจะขาดเสียซึ่งธรรมะหาได้ไม่ขาดธรรมะเท่ากับขาดกำลังขาดกำลังย่อมเป็นผลเสียต่อสามทัพธรรมะจึงเป็นประหนึ่งแขนของกองทัพ หรืออย่างเฟิงยี่เสียนขุนพลผู้รักชาติของประเทศจีนก็เห็นว่า เมื่อทหารมีความสำนึกในศีลธรรมอย่างแท้จริง การชิงดีชิงเด่นแข่งแย่งผลประโยชน์ก็จะไม่เกิด เมื่อทหารถือการป้องกันประเทศเป็นหน้าที่อันพึงปฏิบัติจริง ๆ ความจองหองพองผลก็จะไม่เกิด เมื่อทหารถือวินัยเป็นชีวิตจิตใจ ความกลัวตายก็จะไม่เกิด สิ่งเหล่านี้ต้องมีพร้อมมูลเสียก่อน จึงจะพูดเรื่องสู้รบได้ บทที่ 7 ความสันทัด ขุนพลพึงมีพร้อมซึ่งห้าสันทัดสี่จำต้องห้าสันทัดนั้นได้แก่ สันทัดในการดูแจ้งซึ่งสภาพการของข้าศึกศัตรู สันทัดในการดูแจ้งซึ่งทางรุกและทางถอย สันทัดในการดูแจ้งซึ่งกำลังของแผ่นดิน สันทัดในการดูแจ้งซึ่งดินฟ้าอากาศและจิตใจของอาณาประชาราษฎร์ สันทัดในการดูแจ้งซึ่งความสำคัญทางยุทธศาสตร์แห่งภูเขาลำเนาไพร สี่จำต้องนั้นได้แก่ ยามออกศึกจำต้องกระทำการให้ฝ่ายปรปักษ์คาดคิดไม่ถึง ยามเมื่อวางแผนจำต้องปิดลับเป็นที่สุด ยามเมื่อเกิดความสับสนอลหม่านจำต้องรักษาความสุขุมเยือกเย็น ยามเมื่อบัญชาการศึกจำต้องเด็ดเดี่ยวไม่โลเล ในยามศึกสงคราม สถานการณ์นั้นย่อมแปรเปลี่ยนอยู่เสมอครับ บางครั้งก็เกิดความสับสนอลหม่านขึ้นปุ๊บปั๊บเป็นธรรมดา แต่ความผันผวนเหล่านี้ครับ มีทั้งเป็นจริงและเป็นภาพลวงตาปะปนกันอยู่ ในการชี้นำสงครามของผู้นำจึงจำเป็นต้องมองภาพโดยรวมของสถานการณ์ให้ออก และในการจัดกำลังบัญชาการรบจำต้องยึดคุมผมเนื้อสำคัญเอาไว้ให้มั่น ซึ่งเรื่องนี้ครับมีตัวอย่าง ซึ่งเป็นสถานการณ์การรบที่บัญชาการโดยหานซิ่นเมื่อประมาณ 2,100 ปีก่อน จากบันทึกครับเขียนไว้ว่า เมื่อเดือน 10 ก่อนคริสตศก 204 ปี หานซิ่นขุนพลแห่งแคว้นฮั่นได้นำทัพหลายหมื่นคนเข้าตีแคว้นเจ้า ฝ่ายแคว้นเจ้าก็ระดมกำลังทหารถึง 200,000 ตั้งรับที่จิงสิง โดยเข้ายึดชัยภูมิที่ได้เปรียบและสร้างป้อมค่ายไว้รับศึก หานซิ่นเมื่อยกทัพมาถึงเห็นสภาพของข้าศึกและสภาพของฝ่ายตนก็ตัดสินใจตั้งค่ายโดยเอาหลังยันแม่น้ำ แล้วส่งกองจู่โจมไปแอบซุ่ม ใกล้ป้อมค่ายของฝ่ายข้าศึก ถ้าใครที่เคยศึกษาประวัติศาสตร์สงครามสมัยโบราณก็จะทราบว่า การตั้งค่ายโดยเอาหลังยันแม่น้ำนั้น เป็นแผนที่นักการทหารถือนักถือหนา เพราะว่าจะทำให้ทัพของตัวเองนั้นไม่มีทางถอย ตัวฝ่ายแคว้นเจ้าเมื่อเห็นดังนั้นครับ ก็เกิดความประมาทจึงพุ่งโจมตีกองทัพของหานซิ่นอย่างเต็มกำลัง กองจู่โจมของฝ่ายฮันซินที่ซ่องสุมกำลังอยู่ใกล้ๆเมื่อเห็นกำลังข้าศึกเคลื่อนทัพออกแนวหน้าเป็นส่วนใหญ่ก็ถือโอกาส บุกเข้ายึดป้อมค่ายพร้อมกับถอนธงชัยฝ่ายเจ้าทิ้งและชักธงชัยฝ่ายฮั่นขึ้นแทนฝ่ายของทหารเจ้านั้นพันตูสู้รบอยู่กับทหารฝ่ายฮั่นเป็นเวลานาน ก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้จึงเตรียมจะถอนกำลังทัพกลับเข้าค่าย แต่พอหันหลังกลับไปเห็นธงชัยของฝ่ายฮั่นโบกขึ้นปลิวสะบัดอยู่เหนือค่ายของตนเองก็เกิดความโกลาหลขึ้นทันทีในที่สุดครับและทหาร200,000ก็ถูกทหารไม่กี่หมื่นคนของฝ่ายฮั่นเข้าทำลายจนสิ้น และเมื่อศึกครั้งนี้จบลงขุนพลทั้งหลายของฝ่ายฮั่นก็ได้เข้ามาถามฮันซินครับถึงความคิดของเขา ว่าทำไมถึงวางแผนการรบเช่นนี้ โลกขอฮันซินนั้นตอบกลับไปว่าการใช้กำลังทหารย่อมขึ้นอยู่กับสภาพที่แท้จริงสภาพที่เป็นจริงของฝ่ายเราในเวลานั้นก็คือทหารส่วนใหญ่ยังขาดการฝึกซ้อมไม่ชำนาญในการศึกเหล่านายทหารก็ยังไม่สุขุมเยือกเย็นพอจึงจำเป็นต้องหาทางให้เขาทั้งหลายตกอยู่ในสภาพที่น่าอันตรายทุกคนจึงจะคิดสู้ตายและความพ่ายแพ้ก็จะแปลเปลี่ยนเป็นชัยชนะตรงกันข้ามถ้าเกิดจัดการวางแผนกำลังทหารเหล่านี้ไว้ตรงที่มีทางหนีทีไล่ทหารทั้งหลายก็จะคิดเอาตัวรอดไม่ยอมสู้ตายแล้วในที่สุดก็จะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน บทที่ 7 ความแข็งและความอ่อน ขุนพลที่สันทัดในการนำทัพย่อมมีพร้อมทั้งความแข็งที่ไม่อาจจะหักล้างลงได้และความอ่อนที่ไม่ยอมสยบหัวดังนั้นจึงสามารถเอาชนะความแข็งด้วยความอ่อนชนะข้าศึกที่เข้มแข็งด้วยกำลังที่อ่อนกว่าถ้าแม้มีแต่ความอ่อนอย่างเดียวพลังรบแห่งกองทัพของเขาย่อมถูกบั่นทอนได้โดยง่ายถ้าแม้มีแต่ความแข็งอย่างเดียวพลังรบแห่งกองทัพของเขาก็จะถูกตีสูญสิ้นไปในที่สุดพึงพร้อมหมุนด้วยความแข็งและความอ่อนแข็งอ่อนประสานกันนั่นแหละจึงจะต้องด้วยหลักแห่งขุนพล ว่ากันว่าการบ่มเพาะอุปนิสัยที่รู้จักประสานความแข็งกับความอ่อนเข้าด้วยกันนั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ต้องฝึกให้ได้ถึงขนาดที่ว่าแม้ในยามที่เผชิญกับความลำบากยากเข็ญหรือกระทั่งตกอยู่ในสภาพที่ปราชัยพ่ายแพ้ก็สามารถรักษาความสุขุมเยือกเย็นและสมองอันแจ่มใสไว้ได้ไม่หวั่นไหว ตัวของขงเบ้งได้เปรียบเปรยไว้ว่า ยามอยู่นิ่งไม่เห็นความนึกคิดในใจยามเคลื่อนไหวไม่ให้เห็นแต้มหูที่เดินอยู่ หรืออย่างที่คนโบราณของจีนเขาได้กล่าวไว้ว่าเพียงถูกหยามหยันก็พลันชักดาบเข้าสู้นี่หาใช่ความกล้าหาญแท้ไม่ตรงกันข้ามถึงเหตุการณ์เกิดขึ้นโดยฉับพลันก็ไม่สะดุ้งสะเทือนถึงถูกกลั่นแกล้งยั่วยุก็ไม่กลิ้วโกรธดังนี้จึงจะเข้าหลักประสานความแข็งกับความอ่อนเข้าด้วยกัน บทที่ 8 ความหยิ่งและความตระหนี่ ผู้เป็นขุนพลนั้นไม่ควรจะเย่อหยิ่งเป็นอันขาด ความเย่อหยิ่งจะย่ำให้สูญเสียจริยธรรม เมื่อหาจริยธรรมไม่ได้แล้ว ผู้คนก็ย่อมจะเอาใจออกห่าง เมื่อผู้คนเอาใจออกห่างก็ย่อมจะเกิดความระส่ำระสายในกองทัพ และผู้คนก็จะพากันแปรพักจากไป อันหนึ่งเล่า ผู้เป็นขุนพลก็มิควรจะตระหนี่ถี่เหนียว ความตระหนี่ถี่เหนียวจะยำคนให้ตนไม่สามารถบำเหน็จความชอบของผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาโดยเที่ยงธรรม อาจจะทำให้ทหารทั้งปวงไม่ยอมพลีชีพเพื่อการศึก เช่นนี้แล้วกองทัพย่อมไม่อาจได้ชัยชนะ แผ่นดินย่อมจะอ่อนกำลัง และข้าศึกกลับจะเข้มแข็งขึ้น ขงจื๊อจึงกล่าวไว้ว่า ถึงจะพร้อมมูลด้วยสติปัญญาและจริยธรรมอันดีงามเสมอด้วยท่านโจวกง หากเย่อหยิ่งและตระหนี่ถี่เหนียวก็จะหาควรแก่การศึกษาเอาอย่างไม่ บทที่ 9 คุณธรรม ขุนพลนั้นพึงปลูกฝังคุณธรรม 5 ประการ และพึงขจัดซึ่งจุดอ่อน 8 อย่าง จิตใจที่สูงส่งอันจะช่วยให้เกิดประเพณีนิยมที่ดีงาม กตัญญูกเวทิตาต่อบิดามารดา และผู้เป็นพี่อันจะทำให้ชื่อเสียงเลื่องลือ ตั้งมั่นในสัจจะและความเป็นธรรม อันจะทำให้คบหาเพื่อนฝูงได้อย่างกว้างขวาง การใคร่ครวญในปัญหาสุขุมคัมภีรภาพ อาจจะทำให้ใจคอกว้างขวาง ความขยันหมั่นเพียรอาจจะทำให้ภารกิจประสบความสำเร็จ เหล่านี้คือคุณธรรมอันดีงามที่ขุนพลทั้งหลายพึงปลูกฝังไว้ อย่าเมื่อวางแผนไม่ได้ใคร่ครวญถึงสิ่งถูกสิ่งผิด อย่าเมื่อปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนมิได้เห็นความเคารพและเลือกใช้ผู้มีสติปัญญา อย่าเมื่อทำการปกครองมิได้มีความเข้มงวดกด อย่าเมื่ออุดมสมบูรณ์มิได้ให้ความช่วยเหลือเจือจุนแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยาก อย่าเมื่อใช้สติปัญญามิได้หาทางป้องกันเหตุการณ์อันอาจเกิดขึ้น อย่าเมื่อขบคิดปัญหามิได้หาทางอุดรูรั่วที่เห็นว่าเล็กน้อย อย่าเมื่อตนเองได้ยศถาบรรดาศักดิ์มิได้แนะนำผู้มีสติปัญญาความสามารถเข้าทำงาน อย่าเมื่อรบแพ้มิได้ละเว้นในการโทษฟ้าดินและโยนความรับผิดชอบให้แก่ผู้อื่น เหล่านี้คือจุดอ่อนที่ขุนพลทั้งหลายพึงขจัดเสีย การเป็นขุนพลนั้นไม่ง่ายเลยนะครับ นอกจากจะมีความสุขุมรอบคอบแล้วก็ยังต้องมีความเข้มงวดกวดขันด้วย สาระสำคัญของบทนี้ก็อยู่ตรงที่ชี้แนะให้ขุนพลทั้งหลายรู้จักไตร่ตรองในสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิด อันเป็นปัญหาที่นักการทหารของจีนให้ความสนใจอย่างยิ่ง ตั้งแต่โบราณกาลเป็นต้นมา ตำราพิชัยสงครามต่างๆในด้านนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวจนะของขงจื๊อ เม่งจื๊อ คัมภีร์วิทยายุทธ หรือแม้แต่ตำราพิชัยสงครามของซุนวู ล้วนแต่เน้นหนักในเรื่องคุณธรรมกันทั้งนั้นครับ โดยเฉพาะด้านฝึกฝนให้ขุนพลทั้งหลายเพียบพร้อมด้วยจริยะ วิทยะ และก็วางตัวให้สมถะครับ บทที่ 10 เคลื่อนทัพ โบราณสมัยยามบ้านเมืองตกอยู่ในมหันตภัย พระมหากษัตริย์จะทรงเลือกเฟ้นบุคคลผู้ปรีชาสามารถขึ้นมาเป็นแม่ทัพ คนทั้งหลายเมื่อถือศีลกินเจอยู่3 วันแล้ว จะพากันมาร่วมพระราชพิธีณศาลเจ้าบุพการี ยามนั้นพระมหากษัตริย์จะทรงหันพระพักตร์ไปเบื้องทักษิณา แม่ทัพนายกองจะยืนเฝ้าหันหน้าไปทางเบื้องอุดรทิศ จอมทัพจะถวายขวานยาว พระมหากษัตริย์ทรงรับและยื่นด้ามให้จอมทัพและรับสั่งว่า แต่นี้ไปขอให้ท่านไปสู่กองทัพ เรื่องในกองทัพขอให้ท่านเป็นผู้วินิจฉัยตัดสินเอาเองเถิด แล้วทรงประกาศพระบรมราชโองการว่า เมื่อเห็นจุดอ่อนของข้าศึกก็จงบุก เมื่อเห็นจุดแข็งของข้าศึกก็จงถอย อย่าได้ดูหมิ่นถิ่นแคลนผู้อื่น ด้วยสำคัญว่าตนนั้นบุญหนักศักย์ใหญ่ อย่าได้แตกสามัคคีกับคนทั้งหลาย ด้วยสำคัญว่าตนนั้นปราดเปรื่องแต่ผู้เดียว อย่าได้ทอดทิ้งซึ่งสัจจะและความจงรักภักดี ด้วยสำคัญว่าตนมีความดีความชอบ อย่านั่งเมื่อพลทหารยังยืนอยู่ อย่ารับประทานเมื่อพลทหารยังไม่ได้ลงมือกิน จงร่วมร้อนร่วมหนาวร่วมเหนื่อยร่วมพักร่วมทุกข์ร่วมสุขและร่วมเผชิญพยันอันตรายด้วยกันกับพลทหารฉะนี้แล้วไพร่พลทั้งหลายย่อมจะหามสู้ข้าศึกศัตรูจนกว่าชีวิตจะหาไม่และข้าศึกศัตรูก็จะพ่ายแพ้ราบพนาสูญอย่างแม่นมั่น เมื่อจับกระแสรับสั่งก็จะเริ่มพิธีเจาะประตูมรณะนายผู้เป็นจอมทัพก็จะนำคนลอดผ่านประตูนี้ พระมหากษัตริย์ทรงประกอบพิธี โดยจะทรงโน้มพระวรกายลงผลักวงล้อรถศึก พร้อมกับให้พระราชโอวาทพร้อมกับให้พระราชโอวาทว่า จะรุกหรือจะถอยย่อมขึ้นอยู่กับโอกาสเรื่องในกองทัพ ขอให้ฟังคำสั่งจอมทัพหาใช่รอคอยพระบรมราชโองการไม่ ดังนี้แล้วผู้เป็นกองทัพก็จะหลุดพ้นซึ่งความภาวะพะวง เบื้องบนนี้ต้องเกรงฟ้า เบื้องบนนี้ต้องเกรงฟ้า เบื้องล่างนี้ต้องเกรงดิน เบื้องหน้านี้ต้องเกรงข้าศึกศัตรู เบื้องหลังนี้ต้องเกรงพระมหากษัตริย์ ผู้มีสติปัญญาจะใคร่ครวญแต่แผนศึก ผู้มีความกล้าหาญจะตั้งวงหน้าออกรบ ดังนี้แล้ว ภายนอกก็จะเอาชนะข้าศึกศัตรู ภายในก็จะประกอบความดีความชอบ จารึกชื่อเสียงเรียงนามไว้ชั่วลูกชั่วหลาน และนำสันติสุขมาสู่ชนรุ่นหลัง ในบทนี้ครับ ขงเบ้งแนะไว้ว่า เรื่องในกองทัพขอให้ฟังคำสั่งจอมทัพหาใช่รอคอยพระบรมราชโองการไม่ หรืออย่างซุนวูเองก็กล่าวไว้ว่า จอมทัพนั้นทรงไว้ซึ่งอำนาจที่จะไม่ปฏิบัติตามพระบรมราชโองการยามเมื่ออยู่ในสนามรบ ในสมัยโบราณนั้น เรื่องเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ทรงมอบอำนาจเต็มให้ผู้เป็นจอมทัพนั้นเป็นมหาสำคัญมากครับ เพราะว่าการศึกสงครามนั้นเป็นการขับเคี่ยวกันด้วยสติปัญญา บางทีแผนที่คิดเอาไว้ล่วงหน้า ก็อาจจะเอาไปใช้ได้ไม่ทั้งหมด จะต้องรู้จักยืดหยุ่นพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ของสมรภูมิรบ ถ้าเกิดว่าอำนาจทหารนั้นล่วงสูงเกินไป ผู้บังคับบัญชาแนวหน้าไม่มีอำนาจที่จะตัดสินปัญหาใดๆโอกาสที่จะช่วงชิงเอาชนะก็จะหลุดมือไปได้ง่าย แต่ถ้าเหตุการณ์ร้ายแรงก็อาจจะทำให้ล่มทั้งกองทัพก็เป็นไปได้ครับ ฉะนั้นครับ นักการทหารที่เฉลียวฉลาดจึงลงความเห็นกันเป็นเอกฉันท์ในปัญหานี้มาตั้งแต่โบราณกาล อย่างเช่นตัวของซุนวูเองก็กล่าวไว้ว่า จอมทัพนั้นทรงไว้ซึ่งอำนาจที่จะไม่ปฏิบัติตามพระบรมราชโองการยามเมื่ออยู่สนามรบ หรือแม้แต่ขงเบ้งเองก็แนะไว้ว่า เรื่องในกองทัพขอให้ฟังคำสั่งจอมทัพหาใช่รอคอยพระบรมราชโองการไม่ บทที่ 11 เลือกเฟ้นทหาร
กับการผูกมือผูกตีนของลิงข้างและจะให้ห้อยโหนโจรทะยานดังเดิมหรือเปรียบเสมือนปิดตาและจะให้วินิจฉัยว่าไหนเป็นสี คนนั้นเกี่ยวพันถึงความเป็นความตายของอาณาประชาราษฎร์ความพ่ายแพ้ของสงคราม ความแพ้ชนะของสงครามและความเจริญรุ่งเรืองหรือย่อยยับอับปางของบ้านเมือง แม้นเบื้องบนมิได้มอบอำนาจในการบำเหน็จรางวัลให้ ก็ไม่ผิดอะไรกับการผูกมือผูกตีนของลิงข้างและจะให้ห้อยโหนโจรทะยานดังเดิม หรือเปรียบเสมือนปิดตาและจะให้วินิจฉัยว่าไหนเป็นสีเหลืองไหนเป็นสีเขียวซึ่งย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่หากอำนาจในการบำเหน็จรางวัลตกอยู่แก่ขุนนางอำมาตย์ผู้เรื่องอำนาจในการลงโทษ ความผิดก็มิได้อยู่ในมือของขุนพลผู้บังคับบัญชา ก็จะเกิดการเห็นแก่ตัว แล้วใครเล่าจะมีกระจายไปสู้ศึก ถึงหากจะมีกลยุทธ์สูงเทียมเท่าอีอินหรือหลี่ชาง มีความปรีชาสามารถเสมอด้วยหานซิ่นหรือไปฉี่ ก็หาสามารถปกปักรักษาแม้กระทั่งชีวิตของตัวเองไม่ ตำนานซุนวูจึงว่า ยามรบทัพจับศึกคำสั่งแม่ทัพเป็นอาญาสิทธิ์ถึงมีพระบรมราชโองการก็หาสนองรับได้ไม่ บทที่ 25 ไว้อาลัย สมัยโบราณ ผู้ปรีชาสามารถจะเลี้ยงไพร่พลเสมือนลูกหลานของตน ยามประสบความลำบาก เขาจะเข้ามาแบกรับก่อน ยามได้รับความดีความชอบ เขาจะอยู่รั้งท้าย ยามไพร่พลได้รับบาดเจ็บ เขาจะปลอบโยนทั้งน้ำตา ยามไพร่พลจะเสียสละชีวิต เขาจะจัดการฝังศพให้ด้วยความเศร้าสลด ยามหิวโหย เขาจะเอาอาหารของตนให้ไพร่พล ยามหนาวเหน็บ เขาจะถอดเสื้อของตนส่งให้ไพร่พล ไพร่พลคนใดมีสติปัญญา เขาจะน้อมรับเข้านั่งในตำแหน่งที่เหมาะสม ไพร่พลคนใดกล้าหาญชาญศึก เขาจะบำเหน็จรางวัลให้ ขุนพลคนใดทำได้เช่นนี้ กองทัพของเขาย่อมจะแข็งแกร่งไม่มีผู้ใดในแผ่นดินจะสู้ได้ ขุนพลที่เลื่องชื่อไม่ว่าสมัยไหนครับ ก็ล้วนแต่ถือหัวข้อนี้เป็นหลักสำ